ถ้าเราแบบไม่อยากเป็นมะเร็งลำไส้เราจะต้องหลีกเลี่ยงอะไรไหมอาหาร
บาง paper ก็บอกว่าเกี่ยว บาง paper ก็บอกว่ามันไม่เกี่ยว มันเลยยังไม่มีคำยืนยันขนาดนั้นว่ามันเกี่ยวข้องกันจริงๆ
อืม
ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงมากกว่า
เอ่อต้องบอกว่ามันเป็น multifactorial คือมีหลายปัจจัยมากมาย ทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีปัจจัยอะไรที่เป็นพิเศษ เฉพาะเจาะจงว่า เอ้ย คุณทำแบบเนี้ยแล้วเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ชัวร์ก็คือไม่มี ก็คือเราก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่
ดูแลสุขภาพโดยรวมไป ทานอาหารดีๆ นอนหลับพักผ่อนออกกำลังกาย
ก็ไปกังวลเรื่องอื่นดีกว่าที่มันอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่า
และเทคโนโลยีสมัยเนี้ยที่เขาให้ให้กลืนแคปซูลอะที่เป็นแคปซูลมีกล้อง
อืมอันนั้นคือมันก็สู้การส่องกล้องไม่ได้
work ไหม อื
แล้วก็ส่วนใหญ่แคปซูลเราจะใช้ก็ต่อเมื่อตอนที่เราหาสาเหตุของการเลือดออกในลำไส้ไม่เจอ
ม อ
คือปืกติส่องกล้องเราจะส่องได้แค่ลำไส้ใหญ่กับทางเดินอาหารส่วนบน
ม
ก็ตั้งแต่แบบพวกหลอดอาหารกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนต้น แต่ว่ามันจะมีกลุ่มโรคบางโรคที่อาจจะมีเลือดออกในลำไส้ส่วนกลางๆท่อนที่เราไม่สามารถส่องกล้องเข้าไปได้เนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นแคปซูลเนี่ยก็อาจจะช่วยได้
อืม อืม อื
อืม
ม